ครับก็สวัสดีครับวันนี้นะครับมาอีกแล้วครับก็ไผ่ก็เดิม <laughs> ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเหมือนเดิมแล้วครับกับการมา ดูทุ่งนาของเราครับ มาวันก่อนเราก็ไม่เข้ามาดูนะครับเราก็ ให้ มาดูแค่ไม้เพราะว่าเรามาดูไว้แล้วว่าอีก สองสาม วันเราจะเข้ามาดู <laughs> นะครับ วันนี้เราก็เลยเข้ามาดูมาดูนะครับไปสับมาแล้วนะครับ คืออาจจะไม่ได้ ให้ดูตอนสับเพราะว่าพื้นที่ในการสับมันไม่ได้แล้วมันตั้งกล้องไม่ได้ ถ้าเอามือถ้าเอามือไปถ่าย มืออีกข้างนึงเอาเสียมมันก็จะจับต้นกิ่งไม้ไม่ได้แล้ว ตกน้ำทั้งคนทั้งอะไรหมดนะครับเพราะว่ามัน เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ หน่อไม้ก่อนครับนี่ครับที่ได้มา อันนี้อันนี้เป็นหน่อไผ่ไผ่บงนะครับ ซึ่งพี่สาวบอกจะทำหน่อไม้ส้มนะครับแต่หน่อไม้เผาก็อยู่ข้างบนครับนี่ครับ ถ้าเราเดินมาเนี่ยถ้าเราไม่ดูมันจะหล่นลงนะครับอ่านี่คืออ่า จะต้องสับก่อนแล้วค่อยอ่า อ่าเก็บเอาอีกทีค่อยมาดูอีกทีนะครับอ่าแล้วก็วิธีการเลือกครับ เนี่ยเห็นไหม อ่าหน่อนี้ทำไมถึงเอานะครับหน่อนี้ทำไมถึงไม่เอานะครับ อ่าครับ นี่นี่ครับ แต่ว่าหน่อนี้มันยังเล็กอยู่ครับเราจะไม่เอาเพราะว่ามีหน่อประมาณนี้อยู่ประมาณสักสองอีกสามหน่อนะครับต้องรอให้มันใหญ่โตเราก็จะ ได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งหลายๆวันค่อยมาเอาอะไรเงี้ย ทำไมทำไมถึงได้กินบ่อยๆครับอย่างนี้ครับวิธีการเลือก <laughs> บ้าๆของคนบ้านะครับ อ่านะครับ นี่ครับทางเดินถ้าเราเดินไปข้างล่างเลยมันจะสับไม่ได้นะครับ เว้นแต่จากว่าเราจะเอาเสียมยาวๆมาสักสามเมตรสี่เมตรนะครับอ่าเสียมอ่าขุดมันเฮิบอะไรเงี้ยมันก็ อ่าไม่ได้เอามาครับ ใช้เสียมธรรมดาอย่างนี้ครับ ก็คือช่องทางในการที่เรา อาจจะเดินไปสับจะเดินไปดูมันก็ยากครับถ้าถือโทรศัพท์ด้วยขนาดเดินเข้าไปยังไม่กล้าไปกลัวโทรศัพท์ตกน้ำครับ นะครับก็ ต่อไปก็คงจะขึ้นไปดูว่า หน่อไม้เลี้ยงเราจะพอได้เผามีเยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่าวันนี้ มีพี่ เพื่อนของพี่สาว อยากได้มะหน่อไม้เผานะครับ เราก็จะไปทำการเผาให้นะครับ หายครับบานไปครับ ดูครับเราก็นึกว่าจะ ไม่แห้งเร็วขนาดนี้ครับ โอ้ยลงมาวันนี้ ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ แห้งตายกันหมดเลยนะครับ ปลาช่อนจะยังเหลืออยู่ไหมเนี่ยตัวนี้ตายหรือยังเนี่ย ครับ ตายแล้วด้วยครับ น่าเสียดายมากเลยนะครับ เราก็ ไม่นึกว่าจะแห้งเร็วขนาดนี้นะครับ กับอาการของน้ำแห้งโอ้ยเสียดายเน่าหมดแล้ว ยังเหลืออีกนิดเดียวนี่ครับ ปลาซิวเล็กน้อยครับ เราช่วยได้แค่ไหนเราก็จะเอาแค่นั้นนะครับ การที่จะเอา ปลาเล็กปลาน้อย ไปปล่อยลงในสระนะครับเนาะ อืมน่าเสียดายนะ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะ เดี๋ยวว่ากันนะครับ <laughs> เราก็ไม่นึกว่าจะหมดเร็วขนาดนี้เนาะน้ำเนาะ แห้งเร็วจริงๆครับ มีปลาซิวนะครับตัวเล็กนี่ครับไม่ใช่ลูกปลาช่อนนะครับ ปลาซิวนะครับ แต่เราก็เสียดายครับ โอ้ขออนุญาตใช้สองมือนะครับนะ วางโทรศัพท์เอาจัดการเอานะครับ ไปครับ เราก็จะมาปล่อยลงสระนะครับ ที่เก็บมาเมื่อกี้นะ โอ้ยเราไม่ทันเองนะครับ อ่ะ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละ ก็ไม่รู้ว่า จะเหลือเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่เหลือเนาะเอาตัวไหนที่ยังไม่ออก อืม ออกในน้ำกัน <laughs> นะครับ ก็มีปลาช่อนมีปลาหมอมีปลาซิวนะครับ ลูกปลาช่อนตัวเล็กเนาะ ตามธรรมชาติเขาแล้วกันว่าเขาจะอยู่อย่างไรเนาะ เราทำได้แค่ไหนเราก็จะเอาแค่นั้นแหละครับกับธรรมชาติของมันนะครับ เอ๊ะวันนี้จะมีกบไหมเนี่ย <laughs> เดินดูซิมีโตนจุ๋มจิ๋มบ้างไหมวันนี้ <laughs> เผื่อจะได้แอบยิงกบสักตัวสองตัว ไม่น่าจะมีนะครับถ้ามีมันกระโดดแล้วครับเดินอย่างนี้มันตกใจคนนะครับ อ่าไม่น่าจะมีเนาะ เออ มีน้อยจังคุณกบจ๋า <laughs> ขอสักตัวมันไม่ได้เหรอ อ่าคงจะไม่มีครับถ้ามีเขากระโดดแล้วนะครับ เอาไปครับ ตามหาหน่อไม้กันครับทีนี้ หน่อไม้บงครับ สองหน่อสามหน่อได้ครับ สับทางนี้คงจะไม่ได้นะครับหน่อนี้ ต้องไปสับฝั่งโน้น โอ้ย ขาตั้งกล้องก็ไม่เอามาน้อยหำเอ้ย เออลืมได้ <laughs> เอาให้ดูหน่อไม้ที่จะสับแล้วกันครับเดี๋ยวมาดูสรุปกันอีกทีเนาะ ดูสิครับ หน่อใหญ่มากเลย แฮ่ ช่วงเวลา ฤดูกาลของหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ครับผมนะครับจัดการครับไปสับกันครับ <coughs> ครับ เราก็มาสับหน่อไม้แต่สับแล้วนะครับค่อย ว่ากัน <laughs> นี่ครับสำหรับหน่อไม้ที่จะเผาวันนี้นะครับเนี่ย ประมาณสิบกว่าหน่อได้ ใช้ได้เลยนะครับ ถ้าฝนตกอีกรอบก็คงจะออกเยอะกว่านี้เพราะว่า หน่อไม้เลี้ยงเนี่ยยิ่งสับ ยิ่งออกเยอะนะครับ แต่ถ้า แต่ถ้านะครับ ฝนไม่เพียงพอเขาจะเป็นอาการแบบนี้ครับ ความชื้นไม่พอครับเขาจะเริ่มมีอาการเหมือนจะตายนะครับเนี่ยแบบนี้ นี่ครับจะไม่ขึ้นนะครับเนี่ย เขาเรียกว่าอาการจะเน่า ครับ แล้วเราก็จะสับทำอะไรก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าอาการแบบนี้เขาเรียกว่าอาการจะ เป็นกระดันครับแข็ง กินยากกินไม่ได้นะครับถ้าเขาเกิดอาการแบบนั้นเขาเรียกว่าเป็นกระดัน ข้อแข็งนะครับ ซึ่งเราก็ต้อง ดูกันไปครับ ส่วนลำที่เราไม่สับ ตั้งแต่งวดครั้งที่แล้วดูครับ นะครับ ยาวขึ้นไปแล้วครับ ที่พอจะใช้งานนะครับลำอย่างนี้นะครับอย่างนี้ถ้าถ้าถ้าแก่หน่อยก็อย่างนี้นะครับ นี่ครับจะจะมีเด็กๆขึ้นนะครับนะครับนี่ครับกับการที่เรา อยู่ในโคนข้างในเขาจะไม่ค่อยเกิดหน่อเห็นไหมครับ อยู่โคนข้างในแต่ข้างนอกเนี่ยครับ ยิ่งขยับออกมาข้างนอก เขาจะยิ่งมีหน่อนะครับให้เราได้เห็นเห็นไหมครับ อ่าสองหน่อนะครับเนี่ย แต่ถ้าอยู่ข้างในเกินไม่มีเหลี่ยมที่เกิดอ่าสามหน่อนะครับนี่หน่อนึงครับเห็นไหมอ่าซึ่ง เป็นธรรมชาติของเขาถ้าอยู่ อ่าเบียดเบียดกันข้างในจะหาเหลี่ยมในการเกิดหน่อยากนะครับเพราะฉะนั้นจึง อ่า จึงพยายามที่จะไม่ให้อ่าเขาอยู่ลึกนะ หน่ออ่าหน่อไผ่ครับอันไหนที่มันเบียดเบียดกันเราก็สับออกนะครับมันจะได้เกิดประโยชน์สำหรับเรา ในการที่เราจะ ได้หน่อนะครับแต่ถ้าอยู่ลึกแต่ เบียดกันเกินไม่มีท่าจะเกิดหน่อเนี่ย มันก็จะยากหน่อยเนี่ยเหมือนแนวเหมือนอย่างเงี้ยครับ มีเหลี่ยมที่จะเกิดแต่ว่าอ่าแต่มันก็ยังเบียดกันอยู่อ่าหน่อนี้เป็นของต้นนี้นะครับเนี่ย เป็นของต้นนี้หน่อนี้เป็นของ อ่าต้นไหนไม่รู้ต้นนี้น่าจะเป็นต้นนี้ครับเพราะว่าเขาดิ่งขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แต่ละอันแต่ละหน่อนะครับเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมถ้าอยู่ข้างนอกเขาจะเบียดออกมาเนี่ยเนี่ย เห็นไหมออกมาหน่อเดียวแต่ว่า ออกมาหน่อใหญ่หน่อแรกข้างหน้าครับ เนี่ยหน่อนี้ แต่หน่อนี้จะเป็นเกิดหน่อที่สอง อ่ามาเบียดเข้าไปข้างในอ่าเราก็อ่า อ่าไม่อยากจะให้เกิดเพราะว่าฝั่งนี้มันติดกำแพงเพื่อนบ้านครับ เราไม่อยากให้ไปเราก็เลยต้องสับทั้งสองฝั่งนี้จะไม่ให้เกินนี้นะครับ จะไม่ให้เกินแนวนี้ ให้ห่างไว้สักเมตรหนึ่งสองเมตรนะครับ อ่าถึงขนาดนั้นเวลา อ่าที่มันจะไปบังเบียดเพื่อนบ้าน อ่าดูครับ กิ่งเขาก็จะโน้มไป อ่าใช่ไหม กิ่งเขาจะโน้มไปเปิดบัง เขาจะทำเกษตรแต่ที่หน่อยว่าฝั่งนี้เขาชอบป่าเหมือนกันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาครับแต่ถ้าเขาชอบ โล่งๆแบบไม่มีอะไรมาปกบัง ปกปิดหรือปิดบังเขาก็ อาจจะบอกให้เราสับหรือว่าตัดออกนะครับ แต่เขาก็ ชอบพื้นที่ป่าเล็กน้อยเขาก็เลยไม่ว่านะครับ ซึ่งซึ่งก็ต้องดูว่าเพื่อนบ้านชอบหรือไม่นะครับบางครั้งบางทีกับการที่เราจะวางแผนทำนะครับ ในแต่ละอันแต่ละอย่างเนาะ <laughs> แต่ละอันแต่ละอย่างแล้วเฮ้ยเจ้าบ้านพี่บ้านี่นะครับ อ่ะผ่านไปครับไปครับไปเผาหน่อไม้กันเอาหน่อไม้ใส่กระสอบแล้วก็ไปเผากันที่เดิมครับไปครับ ครับชุดนี้ก็เป็น หน่อไม้บงนะครับชุดนี้ อ่า ที่ อยู่นี้เดินไปนี่แหละครับ ก่อนที่เบิ่งไปทางโน้นครับ อ่าไผ่ไผ่เลี้ยงนะครับอ่าหน่อไม้บงนี่ครับ มันจะแตกต่างกันก็คือ เนื้อของเขานะครับ ซึ่งอันนี้เหมาะสำหรับ ทำหน่อไม้ส้ม <laughs> จากการที่ทำแล้ว <laughs> มันน่ากินนะครับทำหน่อไม้ส้มกันดีกว่านะครับไปครับไปเผาหน่อไม้นะครับ อันนี้ก็จะปอกเปลือกให้พี่สาวไปทำหน่อไม้ส้มกันนะครับไปครับ ก่อนเผาเราก็มาดูหน่อไม้ไร่ของเราครับ หน่อไม้ไร่หน่อไม้ไร่นะครับ นี่ฮะ หน่อไม้ไร่นะครับเนี่ย เขาเรียกว่าหน่อไม้ไร่นะครับ สวยๆหน่อนี้เป็นไงบ้าง อ่าโอ้ยสุดยอดครับหน่อไม้ไร่ของเรานะครับ มาดูกันครับว่ามีเพิ่มอีกไหมมีเพิ่มอีกไหมนะครับ ดูกันดูกันดูกัน อ่านี่ไงครับ หน่อนึงครับ อ่า อ่า หน่อไม้ไร่หน่อไม้ไร่นะครับ ตรงมุมแถวนี้มีไหม ไม่มี มุดเข้าไปอยู่ฝั่งนู้นดิอุ้ย เราตกสระเดี๋ยวตกสระทั้งโทรศัพท์เลยครับ ครับหน่อหนึ่งครับ นี่ครับสวยๆแล้วหน่อนี้เป็นไง หน่อนี้ใช้ได้ไหมโอ้ใช้ได้ครับ นะนี่ครับ อ่าหน่อไม้ไร่ของเรานะครับ ที่ปลูกเองครับ เอาเอา เอาหน่อมาปลูกเอาไว้นะครับ อ่าเขาจะมีพอให้เราได้เก็บกินอยู่แต่หัวยังไม่โตมีไหมมีครับนี่นี่หน่อหนึ่งนี่หน่อหนึ่ง นี่อีกหน่อหนึ่งครับ อ่าเราก็จะได้แต่หน่อโตๆแล้วกันอ่านะครับ เอ้ย แค่นี้ก็ได้ต้มแซ่บๆแล้วครับ ไม่จำเป็นต้อง ถ้าจะทำกิน <laughs> เล็กๆน้อยๆของตัวเองก็ อ่า พอเนี่ย ต้มจ้ำแจ่วแซ่บๆเลยเนี่ย สี่หน่อห้าหน่อเนี่ย <laughs> นี่คือหน่อไม้ไร่นะครับหน่อไม้ไร่นะ อ่ะ หวานไปครับไปครับ สุดยอด ชุดแรกในการเผาครับหน่อสั้นก่อนนะครับ อ่าประมาณสัก อ่าหกหน่อหน่อสั้นนะครับ นี่ครับ เข้าใกล้ไม่ได้ครับเดี๋ยวควัน <laughs> เดี๋ยวเครื่องก็จะร้อนร้อนร้อนนะครับก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ อ่าวันนี้ก็จะมีเยอะหน่อยในการเผาหน่อไม้นะครับค่อยๆไปนะครับ โอ้บรรยากาศควันขโมงโจงเฉงดีเหลือเกินนะครับ ที่เดิมริมสระ <laughs> นะครับ เผาหน่อไม้ของเรานะครับ ค่อยๆทำไปนะครับไม่รีบไม่ร้อนนะครับ ซึ่งซึ่ง หน่อไม้เราก็พอมีให้ได้เก็บอยู่ครับแต่ว่า พอฝนไม่ตกมันก็จะหยุดชะงักนิดนึงนะครับ ชะงักอาการชะงักของหน่อไม้ก็คือจะไม่ให้เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นมาแล้วแต่ความ ชื้นไม่พอก็อาจจะมีเหี่ยวแห้งนะครับตามที่ให้ได้ชมนะครับ ผ่านไปครับ เราไปหาหน่อไม้ป่า ไม่ได้ปีนี้แล้วก็มีหน่อไม้เลี้ยง <laughs> หน่อไม้เลี้ยงให้เราได้กินนะครับ ผ่านไปครับแต่ละปีเนาะ เดี๋ยวหน่อไม้ไร่บนภูเขา ค่อยดูอีกที มันก็อาจจะออกครับแต่มันจะออกออกยังไม่เยอะก็เลยไม่น่าเสี่ยงนะครับเพราะว่าถ้ามันไม่ออกเยอะแล้วมันจะเดินเหนื่อยมากๆบนภูเขานะครับก็เลยอาจจะยังไม่ได้ไปนะครับแล้วก็เห็ดก็ไม่ค่อยออกปีนี้โอ้ย อ้าวไม่เป็นไรครับ เรายังพอหาอยู่หากินตามบ้านตัวเองได้ก็ตามทุ่งนาตัวเองได้ก็วานไปครับ อ่ะ ก็จะพอมีให้ได้กินเรื่อยๆไป <laughs> นะครับ เดี๋ยวถ่ายยาวเกินเดี๋ยวมันจะยาวๆนะครับค่อยทำไปเรื่อยๆครับก็สรุปกันครับ อันที่ปอกก็ทำหน่อไม้ส้มนะ อันที่เผาก็จะทำเป็น หน่อไม้เส้นใส่ตู้เย็นแล้วก็คนที่ อยากได้เขาเดี๋ยวเขาก็มาเอานะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ อ่าสุดยอดเลยครับวันนี้ของกินครับ อย่างนี้ก็แซ่บๆได้อีกหลายวัน <laughs> นะครับแล้วก็พรุ่งนี้อาจจะเป็นวันพระวันพระนะจ๊ะ จัดไปตามสิ่งที่เรา นึกอยากได้และนึกอยากทำก็ว่าไปนะครับ นะครับ ขอบคุณมากๆครับบ๊ายบายจุ๊บๆ